ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เราก็เป็นวันอีกวันหนึ่ง ที่เรามาพบปะกันนะครับ วันนี้ก็นำเสนอบ้านหอยครับ นี่คือบ้านของหอยรักกระจูบไม่รักกระจูบหรือหอยจุ๊บหอยขมของเรานะครับพี่น้อง เนี่ยการนำยางล้อจักรยานยนต์นะครับ มาผ่า โดยใช้มีดหรือเคียวก็ได้ครับ เกี่ยวให้มันขาด จะทำเป็นแบบนี้ก็ได้ครับ รุ่นแรกนะฮะ เป็นลักษณะของบ้านปะการังเทียมนะครับ หอยก็จะไปจับตามวงล้อยางนะครับ น้ำที่หอยอยู่ประมาณลึกครึ่งอกนะครับ โยนไปเลยฮะเห็นไหมฮะบ่อน้ำของเราที่เลี้ยงหอยไว้นะครับเนี่ย เราจะทำเสริมให้มันครับ ให้มันอยู่ขยายพันธุ์นะฮะ เวลา จะหากินก็ง่ายไม่ต้องไปงมให้ยุ่งยาก แค่จับยางของยางนี้ขึ้นมาครับ แล้วก็จับเอาหอยมาได้เลยนะครับง่ายๆนะครับพี่น้องนี่ฮะ เนี่ยนี่อีกอย่างหนึ่งก็ใช้ไม้ไผ่ก็ได้ครับ เนี่ยถางออกผ่าออกโดยใช้อุปกรณ์ก็มีดเล่มเดียวนะครับ มีดทำกับข้าวเรานี่แหละครับ นี่นะครับ มีดเล่มเดียวเนี่ยฮะ เนี่ย ใช้มีดเล่มเดียวนะครับผ่าแล้วก็ เจาะทะลุครับ แต่ถ้าเป็นยางสามเส้นก็ต้องเชือกรัดนะครับ แต่แนะนำใช้อย่างนี้ก็ได้ครับง่ายๆนะครับ ไม้ไผ่ของเราครับ นี่ฮะสามารถทำได้เลยนะครับ โยนเป็นที่ให้หอยจับนะครับ ง่ายๆครับสวัสดีครับ